สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะนำเสนอ ปฏิบัติธรรมแล้วปวดเมื่อย กระสับกระส่ายมาก ทำอย่างไรดี อีกปัจจัยหนึ่งในการปฏิบัติธรรมที่เป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้าสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มปฏิบัติธรรม คือการถูกเวทนารบกวน กล่าวก็คือ เมื่อนั่งปฏิบัติธรรมแล้วมีเวทนาเกิดขึ้น เดี๋ยวก็ปวดขา เดี๋ยวก็ปวดหลังคันตรงนู้นคันตรงนี้ ทำให้ไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้นาน นั่นเป็นเพราะจิตมีกำลังของสติไม่กล้าแข็งพอที่จะต้านเวทนาได้ ดังนั้นจึงต้องเพียรฝึกจิตต่อไปให้มาก เพื่อสร้างกำลังของสติให้กล้าแข็ง สติจะได้เป็นตัวระลึก รู้เท่าทันเวทนาที่เกิดขึ้น แล้วปัญญาเห็นถูกตามธรรมย่อมเป็นเวทนาดับไปตามกฎของไตรลักษณ์ ความปวดเมื่อยที่เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติธรรม จัดว่าเป็นมารชนิดหนึ่งเรียกว่า ขันธมาร วิธีที่จะผ่านพ้นมารตัวนี้ไปได้มีอยู่หลายวิธี สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มฝึกสมาธิใหม่ๆ จิตยังตั้งมั่นเพียงชั่วประเดี๋ยวประดาว เวลานั่งสมาธิแล้วมีเวทนาเกิดขึ้นมากๆ ให้ละจากองค์บริกรรมเดิม แล้วบริกรรมใหม่ว่า ปวดหนอ แทนจนกระทั่งความปวดดับไป แล้วจึงนำจิตกลับมาสู่องค์บริกรรมเดิม แต่หากความปวดกลับมากรุนแรงขึ้น และจิตยังไม่ตั้งมั่นพอที่จะต้านความปวดได้ ให้เปลี่ยนอิริยาบถจากนั่งภาวนาไปเดินจงกรมแทน ไม่จำเป็นต้องทนปฏิบัติต่อในอิริยาบถเดิม เพราะการอดทนสู้กับความเจ็บปวดโดยไม่ใช้ปัญญาพิจารณานั้นไม่มีประโยชน์ ดังนั้นการเปลี่ยนจากนั่งภาวนาไปเดินจงกรมย่อมได้ประโยชน์มากกว่า หากจิตตั้งมั่นจนแน่วแน่เป็นอุปจารสมาธิเมื่อไหร่ ให้ใช้จิตตามดูความปวดที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นจนถึงจุดสูงสุดแล้วค่อยๆลดลงจนกระทั่งดับไปในที่สุด เมื่อตามดูรอบแล้วรอบเล่าอย่างนี้จนกระทั่งความปวดดับไป ไม่กล้ากลับมาปวดอีก ปัญญาเห็นแจ้งในความปวดจะเกิดขึ้น และเห็นจริงว่าแม้ความปวดก็หนีไม่พ้นกฎไตรลักษณ์ คืออนิจจัง เป็นของไม่เที่ยง ทุกขัง คือทนอยู่ไม่ได้ และอนัตตา คือในที่สุดย่อมต้องดับไป ไม่มีตัวตน เมื่อไหร่ที่เราเห็นความปวดดับไป จิตจะรู้ว่าแม้แต่ความปวดก็ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน แล้วปัญญาเห็นแจ้งในความปวดจะเกิดขึ้น นี่คือวิธีการรับมือกับความปวดที่ดีที่สุด ส่วนวิธีที่สามคือ ให้พัฒนาจิตด้วยสมถภาวนา จนกระทั่งจิตเข้าถึงอัปปนาสมาธิ ซึ่งเป็นสมาธิขั้นแน่วแน่ที่เรียกว่าฌาน ขณะที่จิตยังอยู่ในฌาน จิตจะไม่รับสิ่งกระทบภายนอกใดๆ มาปรุงเป็นอารมณ์ ดังนั้นความเจ็บปวดทั้งหลายจึงไม่มี แต่เมื่อออกจากฌาน ความเจ็บปวดก็จะกลับมาเล่นงานเราอีก วิธีนี้ต้องอาศัยการฝึกจิตจนชำนาญแล้วเท่านั้นจึงจะทำได้ แต่ก็ยังเป็นวิธีที่ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะเป็นการหนีความเจ็บปวดเพียงชั่วคราว ซึ่งแม้จะช่วยให้ไม่เจ็บปวดได้จริง แต่ไม่ใช่การดับต้นเหตุ เหมือนวิธีที่สอง สมาธิขั้นสูงใช้รักษาโรคได้ ดังที่กล่าวไปแล้ว สมาธินั้นเป็นอานุภาพของการต้านทานความเจ็บปวดได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเข้านิโรธสมาบัติได้แล้ว ย่อมสามารถใช้สมาธิรักษาโรคได้แทบทุกชนิด เว้นแต่โรคเวรโรคกรรมเท่านั้น เพราะตราบใดที่เจ้ากรรมนายเวรยังไม่ยกเว้นหนี้กรรมให้ ไม่ว่าใครหรือยาขนาดไหนก็รักษาไม่ได้ แม้แต่พระพุทธเจ้า พระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ ก็ยังหนีจากเวรกรรมไม่พ้น สำหรับพระอนาคามี ที่เข้านิโรธสมาบัติได้ การแพทย์แผนปัจจุบันแทบจะไม่จำเป็น มีแต่กรณีที่เจ้ากรรมนายเวรไม่เลิกจองเวรทางร่างกาย ที่ต้องพึ่งการแพทย์แผนปัจจุบันเพื่อบรรเทาอาการของโรคลงได้บ้าง ให้พอมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ เพราะผู้ที่ปฏิบัติกรรมฐานจนได้ปัญญาเห็นแจ้ง จิตจะเป็นอิสระจากกิเลสที่เรียกว่าสังโยชน์ และมีพลังสมาธิ ทำให้ร่างกายมีพลังงานมาก อวัยวะต่างๆ จึงทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง เมื่อเปิดโอกาสให้โรคภัยเบียดเบียน ทำให้อายุยืน ยิ่งคนที่เข้าฌานได้ด้วยแล้ว ยิ่งมีชีวิตยืนยาวอยู่ได้ ถ้าอยู่ในฌาน อาจจะอยู่ได้ถึงหลายร้อยปี หรือมากกว่านั้น ตามกำลังบารมีที่ตนตั้งจิตภาวนาไว้ เพราะสติอ่อนจิตจึงปวด สำหรับผู้ที่เริ่มปฏิบัติธรรมใหม่ๆ จิตเริ่มวอกแวก ขาดสมาธิ เริ่มแวบไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ แสดงว่ากำลังของสติเริ่มอ่อน จึงรู้สึกเจ็บปวด เมื่อเป็นเช่นนี้ควรเปลี่ยนอิริยาบถไปปฏิบัติต่อด้วยวิธีอื่นเช่น ถ้านั่งสมาธิอยู่ก็ให้เปลี่ยนไปเดินจงกรมแทน เมื่อทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆ แล้วสติก็จะมีกำลังกล้าแข็งขึ้น จนกระทั่งสามารถต้านทานเวทนาได้ และเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิถึงระดับนั้น ก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ยาวนานขึ้น บางคนสามารถนั่งได้นานมาก ตั้งแต่เช้ายันเย็น โดยไม่ต้องเปลี่ยนอิริยาบถเลย อย่างไรก็ตามการปฏิบัติธรรมอยู่ในอิริยาบถเดิมนานๆ ก็ใช่ว่าจะดีเสมอไป เพราะการอยู่ในสมาธินานๆ โดยที่จิตไม่รับสิ่งกระทบภายนอก นั่นทำให้เราไม่มีโอกาสได้เห็นไตรลักษณ์ของสิ่งที่เข้ากระทบจิต ปัญญาเห็นแจ้งจึงไม่เกิดการปฏิบัติแบบนี้ จึงถือว่าไม่ใช่การฝึกวิปัสสนากรรมฐาน แต่เป็นการทำสมถกรรมฐาน ซึ่งไม่ได้ทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ ได้แต่นั่งสงบสบายอยู่ในสมาธิเท่านั้น จะเห็นได้ว่าการที่มีครูบาอาจารย์เป็นผู้รู้แจ้งแท้จริง จะมีประสบการณ์ตรงในการฝึกพัฒนาจิต เป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากคนสมัยนี้สั่งสมบุญบารมีมาน้อย เมื่อจะปฏิบัติธรรมจึงต้องอาศัยผู้รู้แท้จริงที่เคยประสบการณ์ตรง และเคยผ่านสภาวะต่างๆมาก่อน มาเป็นผู้ชี้แนะและคอยช่วยแก้ปัญหาให้ ดังนั้นเมื่อท่านชี้แนะแล้ว จึงต้องทำตามที่ท่านแนะนำทุกอย่าง โดยไม่คิดสงสารหรือต่อต้าน การปฏิบัติจึงจะก้าวหน้าและเป็นไปอย่างราบรื่น ความเจ็บปวดกับตัวเรานั้นแยกกันได้ แท้จริงแล้วอาการปวดนั้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน และไม่ได้อยู่ที่แข้งที่ขาของเรา แต่เพราะจิตของเราหลงผิดไปยึดอาการปวดนั้น มาเป็นอารมณ์ จึงรู้สึกว่าเราปวดแข้งปวดขา การใช้จิตตั้งมั่นจวนแน่วแน่ ตามดูอาการปวดไปเรื่อยๆ จนเห็นความปวด ดับไปตามกฎไตรลักษณ์ จึงจะทำให้เรารู้ว่าเรานี่ละโง่เอง ที่ไปรับสิ่งกระทบไม่ดีเข้ามาปรุงเป็นอารมณ์ และคิดว่าอาการปวดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นของเรา เมื่อเห็นได้ดังนี้เราย่อมปล่อยวาง ไม่ยึดอาการปวดมาเป็นอารมณ์อีก จิตจึงว่างเป็นอริยะ และเกิดปัญญาเห็นแจ้งในอาการปวดขึ้น คนทั่วไปมักจะเข้าใจผิดว่า ถ้าเราอดทนต่อการเจ็บปวดไปเรื่อยๆ แล้วจะเป็นอันตรายต่อร่างกาย นั่นเป็นความเห็นผิดที่เกิดจากการมองปัญหาด้วยปัญญาทางโลก ตรงกันข้าม หากใช้ปัญญาเห็นแจ้งมอง จะเห็นเหตุผลที่แท้จริงของอาการปวด และรู้ว่าแท้จริงแล้ว อาการปวดไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่มีเกิด มีดับ หมุนเวียนกันอยู่ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาให้ข้อมูล เพื่อนำมาเผยแพร่ เพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นเส้นทางเพื่อนำไปสู่นิพพาน สวัสดีค่ะ